สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครอบครัว <laughs> นี่คือคุณอานะคะ คุณอาของดิฉันค่ะ คนที่เลี้ยงดิฉันมาค่ะ คนนี้ค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวครอบครัวค่ะทุกคน อันนี้คุณอาเหมือนกันค่ะ คุณอาน้องของพ่อ นี่รายงานตัว อันนั้นน้องเขยค่ะ อันนี้น้องสาวค่ะ อันนี้น้องสาวค่ะ อันนู้นหลาน ญาติฉันเยอะค่ะ อันนี้น้องสาวคนสวย อาหันมาหน่อยสิ คุณ ว่ามันหน้า เดี๋ยวเขาบอกหน้าตาเหมือนพี่ปาเลยค่อย อันนี้นี่คนสวยค่ะ อันนี้ท้องเดียวกันค่ะ ท้องเดียวกันค่ะ อันนี้น้องสาว
พอดีคนละห้องมัน
อันนี้น้องเขยค่ะ อันนี้ก็น้องเขย อันนี้น้องสาวคนเล็กล่าสุดค่ะ อันนี้น้องสาวคนเล็กเนอะ เออ อันนี้หลานสาวคนสวยค่ะ ว่าหน่อย
ชื่ออะไรคะ บอก
บอกหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร บอกแฟนคลับหน่อย
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ยูริค่ะ
ยูริคนสวยค่ะ
ยูริ น้องยูริ